ที่มาที่ไปของสะเปาบรรพบุรุษที่ก่อสร้างขึ้นมานะครับ ประมาณ 70 ปีแล้วครับพ่อแม่ที่เคยสร้างเคยอย่างขึ้นมาแปลงสะเปาแปลงขวดตาลที่เกี่ยวกับตาลของคนตายเนาะเป็นเจียถือกันมาเมียสมัยบรรพบุรุษเขาเลยสืบทอดกันมาผมก็ลูกก็หลานเข้ามาช่วยกันเนาะเป็นกลุ่มเป็นก้อน
หลังจากนั้นมีกลุ่มของทางราชภัฏเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการจัดการระบบในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพให้มันดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็ทำให้มีคุณภาพมีการตลาดที่ดีขึ้นนะครับ
กระบวนการทางมหาลัยราชภัฏที่เปิ่นมาในทำนี้ก็หนึ่งอันดับแรกเปิ่นก็จะห้องนะครับตึงชาวบ้านตึงอสมเอียบมาร่วมประชุมตัวนะครับเนี่ยแล้วก็มีการทำให้เห็นตัวอย่างวางแผนกันให้ลงความเห็นกันออกความเห็นหนึ่งหาปัญหาสองหาแนวทางการแก้ไขปัญหาเพื่อจะได้ให้ชาวบ้านกับผู้นำเนี่ยเข้าใจตรงกันแล้วก็พัฒนาไปในทางเดียวกันที่ถูกต้องแล้วก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ยครับ
ทุนเดิมของชุมชนของชาวตำบลงิ้วนะครับ อาชีพหลักคือการเกษตรเนาะทำนานะครับ แต่หลังจากการทำนาเก็บเกี่ยวเสร็จมันมีฟางต่อฟางที่เหลือใจซึ่งบ่ได้ไปทำประโยชน์ การทำเฮ็ดฟางในตะกร้าหรือเฮ็ดฟางก้อน เพื่อจะลดมลภาวะการเผาของฟางนั่นนะครับเขาจะลดมลภาวะลดอากาศเป็นพิษ แล้วทางมหาลัยได้เข้ามาอบรม แล้วมีทีมวิทยากรเข้ามาแนะนำการทำเฮ็ดฟางก้อน ซึ่งใจงบประมาณน้อย ผลผลิตที่ผ่านมาข้างแรกพอกินพอใจแต่บ่ถึงกับมีขาย แต่ข้างที่สองนี้ที่ทางมหาลัยได้นำวิทยากรมาทบทวนรอบที่สองการทำเฮ็ดฟางตะกร้านะครับ จึงดีขึ้นแล้วก็เป็นรูปธรรม การเอาฟางมาทำเฮ็ดฟางช่วยทำให้ชาวบ้านมีรายได้นะครับ
โครงการ U2T ของมหาลัยราชภัฏเชียงราย ได้มีการพัฒนาส่งเสริมที่ตำบลงิ้ว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย โดยมีการพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุ และอาชีพฐานราก โดยเน้นพัฒนากลุ่มภูมิปัญญาท้องถิ่น และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ตำบลงิ้วมีความโดดเด่น ได้แก่กลุ่มการทำสะเปาครัวตาลและปราสาท โครงการ U2T ได้เข้ามาส่งเสริมในด้านต่างๆ ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยอันดับแรกเรามีการจัดตั้งกลุ่ม โดยเริ่มจากการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่ม 2. การส่งเสริมและออกแบบผลิตภัณฑ์ ให้ดูร่วมสมัยมากขึ้น 3. การพัฒนาด้านการตลาด โดยส่งเสริมให้มีช่องทางในการขายมากขึ้น จาก 3 กระบวนการที่กล่าวมาข้างต้นทำให้เกิดความเข้มแข็งของผู้สูงอายุ และส่งเสริมรายได้ของชุมชนอย่างยั่งยืนและเป็นระบบ
ในรอบ1ปีที่ดำเนินในด้านของตามโครงการของ U2T นั้นเนี่ยเราดำเนินโครงการยกฐานะทางเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มพูนทักษะเพิ่มพูนอาชีพเพราะฉะนั้นในชุมชนนี้เนี่ยเราได้มาสำรวจแล้วก็ดูความพร้อมโดยที่ความต้องการของเขาที่อยากจะเรียนรู้เราก็ทำในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้หรือเรียนรู้การทำงานในชุมชนหลายๆเรื่องร่วมกันเช่นการทำงานศิลปะวัฒนธรรมการสร้างสเปาการสร้างเครื่องมือจักสานรวมไปถึงโยงกลับขึ้นไปหาในเรื่องของการเพาะเห็ดเป็นรูปแบบตะกร้าที่สามารถทำได้ในครัวเรือนส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของความเข้มแข็งในเรื่องของการพัฒนาร่วมกันกับชุมชนอื่นตำบลอื่นนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นต้นแบบในความสำเร็จในเรื่องของการยกระดับเศรษฐกิจเรื่องการพัฒนาความสังคมและทำไปโดยมีแผนมีเป้าหมายอย่างยั่งยืน
ระยะที่1เนี่ยเฟสต่อไปเรื่องของสัมมาอาชีพในการส่งเสริมเรื่องการเพาะเห็ดเนี่ยนะฮะก็จะส่งเสริมต่อในเรื่องของการสร้างกลุ่มเพื่อพัฒนาไปสู่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็จะมีการขยายโดยการเชื่อมโยงกลุ่มเหล่านี้ให้เกิดเครือข่ายในเรื่องของการเพาะเห็ดอันนี้ก็คือแผนต่อไปนะครับแล้วส่วนของผู้สูงอายุเราได้ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาวะ แล้วก็เรื่องของอาชีพนะครับ มันคือเรื่องของคุณค่าในเรื่องของภูมิปัญญานะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาเรื่องของคุณค่าตรงนี้ไปสร้างให้เกิดมูลค่าได้อย่างไง อันนี้ก็คือระยะที่2นะครับส่วนโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำแผน เราก็จะพยายามผลักดันเอาโครงการต่างๆ ที่บรรจุไว้ในแผนเนี่ยไปของบประมาณให้ครอบคลุมทั้งในมิติของสังคม เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสิ่งแวดล้อม ตลอดถึงเรื่องของความมั่นคง อันนี้ก็คือในภาพรวมของแผนการดำเนินงานในระยะต่อไปครับ